หลังจากที่เรา หยอดข้าวลงไปในช่องนี้แล้ว แล้วก็เอาดินกลบแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะทำการเพาะ ตรงนี้มันจะเป็นที่วางเป็นแปลงยาวๆลักษณะนี้คือ มันต้องมีสแลนสีเขียวๆเนี่ยจะใช้คลุมเวลาที่เรารดน้ำ ดินจะได้ไม่กระเด็นออกจากเมล็ดข้าวที่เราถมไว้ ตรงนี้จะอยู่ประมาณ 14-15 วัน ถ้าข้าวยาวนิดนึง แล้วเราก็จะเอา ออก เราก็จะใช้ถาดนี้แหละ โยนลงในนาตมแบบนี้ นาตมที่เรา คาดแล้วก็ไถ น้ำจะประมาณนี้ แต่ต้องให้ข้าวเกิดก่อนประมาณ 14-15 วัน อันนี้เราทำเป็น ตะกร้า จะประมาณนี้ แล้วก็จะใช้สแลนเขียวๆเนี่ยคลุมทับอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้ว ถึงจะใช้น้ำลด ตามความชื้นวันเว้นวัน ไม่ได้ลดตลอด ประมาณนี้ เดี๋ยว15 วันเราค่อยมาดูกันอีกทีว่าข้าวจะเกิด แค่ไหนมากน้อยแค่ไหน อันนี้จะเป็นการทำนาโยน